ชาวเน็ตสะดุดตาทะเบียนรถลูกชายเอ๋เชิญยิ้ม หลังขี่บิ๊กไบค์เสยท้ายรถพ่วง เรียกได้ว่าเป็นข่าวที่ทำเอาหลายคนตกใจค่ะ เมื่อเอ๋เชิญยิ้ม นักแสดงซิทคอมชื่อดังอย่างผู้กองเจ้าเสน่ห์ได้สูญเสียแก้วตาดวงใจลูกชาย อาร์ม นายพีรพลจันทร์ตรง หลังขี่บิ๊กไบค์ชนท้ายรถ สิบแปด ล้อ บริเวณสะพานต่างระดับวัดสาลีโข ชัยพฤกษ์ ก่อนที่รถจักรยานยนต์จะถูกไฟลุกและท่วมตัวจนเสียชีวิตค่ะ ซึ่งในเวลาต่อมานะคะ เอ๋เชิญยิ้มก็ได้โพสต์ภาพผ่านโซเชียล หลังยืนมองกระจกรถกู้ภัย และระบุข้อความว่า ตอนเจ้าเกิดพ่อยืนดูผ่านกระจกห้องหลังคลอด ตอนเจ้าจากพ่อก็ยืนดูผ่านกระจกเหมือนเดิม แต่ความรู้สึกแตกต่าง ซึ่งงานนี้นะคะก็ทำเอาชาวเน็ตสะดุดตากับทะเบียนรถที่มีเลขเจ็ด ซึ่งทะเบียนก็คือ เจ็ด กไก่ สฤษี สามหกหนึ่งแปด กรุงเทพมหานคร โดยได้มีชาวเน็ตรายหนึ่งค่ะ ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่า ทะเบียนตกเลขเจ็ด เลขอุบัติเหตุค่ะ รถเราก็ตกเลขเจ็ด รถมอเตอร์ไซค์เกือบคว่ำมาเกือบตายเหมือนกัน มีคนทักมานะคะ นี่ก็ว่าอยากจะเปลี่ยนทะเบียนเหมือนกันค่ะ กลัวเลย อย่างไรก็ตาม ทางทีมงานก็ต้องขอแสดงความเสียใจ และขอเป็นกำลังใจให้เอ๋เชิญยิ้มด้วยนะคะ